สวัสดีครับสำหรับ ต่อไปเราจะมาสาธิตในการดึงข้อมูล ECG ที่ได้จากการวัดผ่านตัวนาฬิกาโดยตรงกันมานะครับ ขั้นแรกก็คือจะต้องเข้ามาที่แอปพลิเคชันนะครับ แล้วก็ทำการเชื่อมต่อแอปพลิเคชันกับนาฬิกาให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็จะเข้ามาที่หน้าหลักนะครับ ตรงนี้หรือว่าแดชบอร์ดตรงนี้นะครับ เราแตะมาตรงที่โหมดของคลื่นไฟฟ้าหัวใจตรงนี้นะครับ แตะเข้ามานะครับ เราจะเห็นตรงปุ่ม สาม ไข่ปลาสามจุดตรงด้านบนมุมขวานะครับ เราแตะเข้าไปครับผม จากนั้นก็คือรอให้ มีการดึงข้อมูลจากนาฬิกามานะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้มีค่าอยู่สองค่าที่เรายังไม่ได้ทำการดึงข้อมูลจากนาฬิกามานะครับ เดี๋ยวผมจะขอดึงค่าที่เราวัดล่าสุดไว้เมื่อตอน สิบเอ็ดนาฬิกากว่าๆนะครับ กด synchronize ตรงนี้นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็จะเป็นการดึงข้อมูลจากนาฬิกามานะครับ เมื่อดึงข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ จากคำว่า Synchronize จะเปลี่ยนเป็นสองปุ่มนะครับ อันแรกเลยก็คือปุ่มของการบันทึกนะครับ แล้วก็อีกปุ่มนึงก็คือเป็นการวินิจฉัยด้วย เอ ไอ นะครับผม ในปุ่มของการบันทึกเมื่อกดเข้าไปเราจะพบว่ามันเป็นรูปกราฟนะครับ ตรงนี้ครับ เป็นรูปกราฟ เราสามารถที่จะเซฟรูปกราฟได้นะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วกราฟก็จะไปอยู่ในแกลเลอรี่ของเรานะครับ แต่ถ้าเมื่อเรา back กลับมานะครับ เรากดที่ เอ ไอ วินิจฉัย ก็จะเป็นในเรื่องของการวินิจฉัยว่าการวัดคลื่นไฟฟ้าหัวใจของเรานั้นปกติหรือเปล่านะครับ นี่นะฮะ ก็บอกว่าเป็นการวัดที่ปกตินะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้ก็จะมีการบอกว่าค่า มีโอกาสเป็น มีโอกาสผิดพลาดตรงไหนบ้าง มีโอกาสหัวใจส่วนใดบ้างของเรา ที่อาจจะมีปัญหาได้นะครับ แต่ถ้าว่ามันขึ้นว่าไม่มีทุกอันเลยก็คือแสดงว่าเราไม่มี ข้อสงสัย แต่ว่าถ้าหากเกิดว่ามันจับได้เงี้ย มันตรวจจับได้ มันก็จะขึ้นว่า น่าสงสัยหรือว่า suspect นะครับ โดย ค่าต่างๆเนี่ยเราสามารถดูที่ท้ายคู่มือนะครับ เราจะมีบอกไว้ว่าแต่ละหัวข้อนั้นมีความหมายว่าอย่างไร สำหรับวันนี้ก็ ขอจบการสาธิตการ ดึงข้อมูลจากนาฬิกานะครับมาใช้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ